สวัสดีครับพบกับช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาจะ เรามาจะ <laughs> เราจะมา ต่อ เอฟเฟกเพิ่มนะฮะใน Boss GX-100 นะฮะช่อง Send Return นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการว่าเราจะต่อเข้าไป ไปได้อย่างไรแล้วต่อเพื่ออะไรนะประมาณนั้นสำหรับคนที่เล่นเอฟเฟกแล้วยังคิดถึงก้อนอยู่ประมาณนะฮะเล่น มัลติเอฟเฟค แล้วยังคิดถึงแบบเอฟเฟกก้อนอยู่ก็ลองเอาแบบนี้ก็ได้นะฮะเราอยากจะใช้ก้อนมาร่วมกันก็ได้นะฮะหรือว่า แยกเสียงออกไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับเราที่จะ arrange เลยนะฮะเราจะ เรียงไว้ตรงไหนก็ได้นะประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการนะฮะว่าก่อนอื่นมาต่อยังไงก่อนที่ผมจะบอกไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะหวังว่าพัดลมจะไม่เป่าให้มันดังตอนนี้ต้องเรียกว่า นั่งเล่นนะมามาดูกันที่หน้าจอนะครับว่าต่อยังไงบ้างนะฮะไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ เอา เจ้า Metal Zone ต่อเข้ามาตัวหนึ่งนะฮะก็คือเข้าช่อง Send Return นะฮะตัว Input ก็คือ Send นะฮะ Input ก็คือช่อง Send นะฮะช่อง Send ตรงนี้จาก Input นะคือช่อง Send Output ก็คือช่อง Return มันเหมือนกับเราต่อ หลังตู้แอมประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็คือมันจะไม่ผ่านภาค preamp มันก็คล้ายๆกันกับตัวนี้มันคือ ชุดหัวแอมนั่นเองนะอย่างนี้ ต่อเสร็จปั๊บเราก็เซตตามความต้องการเราอยากได้แบบไหนเราก็จะมาเล่นผสมกันกับ ตัวเอฟเฟกในนี้ได้นะฮะจะผสมก็ได้หรือว่าจะแยกออกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะ มี control เอ บี ที่ออก output อะไรต่างๆโอ้ทำได้มากมายครับตัวนี้มันหลากหลายมากอันนี้เราเอามาใช้ในกรณีใช้ร่วมกันก่อนก็แล้วกันนะโอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมพาดูก่อนนะฮะตัว เอฟเฟกเราเลือกตัวไหนก็ได้เดี๋ยวผมกดออกไปก่อนก็ได้นะ ออกไปเลยอ่าออกไปผมจะเลือกสักตัวหนึ่ง ที่มันเป็นเสียง clean อยู่ก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ควรจะต้องเป็นเสียงแบบ clean clean อ่ะ looper clean เดี๋ยวนะ ผมหาก่อนอ้าวเลยแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เห็น clean clean แป๊บแป๊บหายไปแล้ว มันก็อยู่ในปนๆอยู่ในนี้อ่าเดี๋ยวผม ไอ้นี่มันน่าจะเป็น clean หรือเปล่า อ่าดูเอาครันนี่แหละดูเอาครันนะฮะ ก็เราเข้าไปในเอฟเฟกได้เลยนะฮะ อุ้ยกดเข้าไปในเอฟเฟกนะฮะกดเข้าไปในเอฟเฟกเราจะเห็นว่า ตัวเอฟเฟกเนี่ย มัน ต้องมาเซตให้มี Return อยู่ข้างในนะฮะเพราะตัวนี้เราต่อช่อง Send Return เรียบร้อยแล้วทีนี้เราอยากได้ Return อยู่ข้างในเรากดเอฟเฟกเข้าไปนะฮะตรงนี้มองเห็นไหม อ่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เลื่อนหานะฮะเลื่อนหา หาคำว่า return มันเขียนว่า Send Return เปล่า <laughs> น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยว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 อยู่ในนอนี่อ่ะฮะ Send Return นะฮะสีเขียวนี่ Send Return เราลากมาเลยฮะ เอา ลาก Send Return มา ปึ๊บมาวางไว้ก่อนหน้า ดี ไอ ก็ได้นะฮะแบบนี้ เรียบร้อยตอนนี้เราสามารถเปิด Send Return เข้ามาใช้งานได้แล้ว เรียบร้อยนะฮะอันนี้วิธีการที่เรา เอา Send Return เข้ามาใช้ เราสามารถกดตัวนี้เข้ามาแล้วก็มีเสียงอยู่ด้วยแล้วนะอ่าโอเค เดี๋ยวจะมาลองเสียงให้ดูว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะฮะระหว่างกดกับไม่กดนะฮะเสียงเดิมมันเป็นยังไงแล้วผสมกันเล่นได้ยังไง อันนี้คือเป็นไอเดียหนึ่งเนาะอ่าตัว เอฟเฟกต์นะ ใครชอบก้อนก็เอาก้อนมาใส่ได้นะไม่มีปัญหา ตัวนี้เรียกว่า โอ้ทำได้หลากหลายมากนะ ยังมีอะไรหลายหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ลองนะ <laughs> อันนี้เอาเฉพาะที่ลองเล่นดูก่อนละกันเดี๋ยวผมขอเล่นเหยียบกีตาร์ก่อน แป๊บหนึ่งใส่หูฟังด้วย เพราะว่าไม่ได้ต่อออกลำโพงนะฮะนี้ต่อออกฟังหูฟังเดี๋ยวจะออกเป็นเสียงเข้าไปในเอ่อตัว อะไรนะ โอ้ตอนนี้มันแตกยับเยินเลย <laughs> ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ผมจะอัดเข้าไปใน Sony Vegas แบบดื้อๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแอมกันอ่า โอเค ผมจะอัดเข้าไปใน Sony Vegas เลยฮะอันนี้เสียงของมันเองที่ เรายังไม่ได้เปิด Return เข้าไปนะ อ่าผมเปิดตัวเอฟเฟกต์นี้เข้าไป ปรับเข้าไปนี่ก็คือเป็นเสียงของ Metal Zone แล้วนะ อ่า เสียงของ Metal Zone เดี๋ยวผมปิดปิด volume Metal Zone นะฮะ เห็นไหมฮะ มันไม่ดังแล้ว ไม่มีเสียงนะฮะ ไม่มีเสียงเลย เพราะว่าตัวนี้มันเราใช้เอฟเฟกต์จาก Send Return เท่านั้นนะฮะอ่าเปิด volume มาถึงจะดังขึ้นนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เราอาจจะต้องการที่จะ เล่นกับอ่าตัวนี้มันเป็น fuzz อยู่นะ มีเสียง fuzz อยู่ fuzz muff เราไม่ชอบเสียง fuzz เราก็เอาไว้เอา Metal Zone ไว้โซโล่ก็ได้ เอาเอาเสียง fuzz เอาไว้เป็นแบบ rhythm ก็ได้ประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งนะอ่าประมาณนั้นนี่ผมเปิด return เรียบร้อยนะฮะ มันไฟมันติดอยู่นะอ่า นี่นี่พอดีว่า นั่งเล่นมันก็จะแบบนี้นิดนึง พอดีผมอุปกรณ์ในห้องมันค่อนข้างจะรกรุงรังทำแบบนี้ง่ายกว่า อ่ะผมเปิด นี่คือ Metal Zone อ่าผมปิดปิดตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเข้าวงจรปกติ อ้าวแบบนี้ดีกว่าผมว่าตัวนี้มันเป็นเสียงแตกเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปหาเสียงที่มันเป็นเสียงเอ่อ clean clean หน่อยแล้วกันอ่า นี่ก็ได้มั้งเอ๊ะมันเป็น crunch lead เดี๋ยวดูก่อนอ่า clean phaser นะฮะเบอร์สอง clean phaser นะเดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนมันเป็นไง มันคือเสียง clean ที่มี phaser อยู่นั่นเองนะฮะ อันนี้เรากดเข้าไปที่เอฟเฟกได้ แล้วก็ เช่นเดิมนะที่อย่างที่ผมบอกก็คือเราเข้าไป Effect Plate แล้วก็เลือก Send Return เข้ามาที่เราจะเอา Metal Zone เข้าไปผสมนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้เปิดยังไงมันก็ไม่ติดนะฮะ เปิดยังไงมันก็ไม่เข้า อ่า อ่า เปิดยังไงมันก็ไม่เข้า เพราะว่าเราต้องเอา Send Return เข้ามาก่อนนะฮะ เลือก Send Return เข้ามา นี่อยู่นี่ อ้าว อยู่นี่เราไปวาง อันนี้ผมลองวางไว้หลายจุดแล้วนะ ผมวางไว้ที่ ตรงนี้ก่อนเข้าหัวแอมป์ดีที่สุดละนะประมาณนั้น เสียงมันก็จะถึงออกมา อันนี้คือเสียงเดิมอยู่ การเอา Send Return มาวางไม่มีผลอะไรกับเสียงปกตินะ แต่พอเราเปิดเปิดเข้าไปเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วได้ยินเสียงแตกผสมเข้าไปแล้ว เราก็ยังสามารถเปิดความดังเพิ่มก็ได้นะครับ เปิด return เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ ดัง ถ้าดังไม่พอ อ่าเดี๋ยวผมจะ เอาตัวเอ่อ phaser ออกไป อ่ามารำคาญ phaser นะ ก็เป็นเสียงแตกเดียว อันนี้ตัวเป็นเขาทำเป็นมา ดี ไอ มันสำหรับสลับแอมได้นะฮะสำหรับแอมหนึ่งต่อ เห็นไหมฮะ ถ้าเรามี footswitch อีกตัวหนึ่งเราสามารถเอามาสลับได้นะฮะ footswitch control ตรงนี้เสียบเข้ามามาสลับ สลับแอม เอ บี สองตัวนี้ได้นะฮะอย่างนี้แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ใช้เป็นแอม twin อ่าเป็นแอมตัวเดิม เสียงแอม deluxe มันเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าแอม twin ผมก็ปิด return ให้มันเป็นเสียง clean นะ อ่าผมเปิด return เข้าไป Send Return เป็นเสียงแตก หรือว่าผมจะผสมเป็นสองอันเลยก็ได้นะฮะ เปิดเป็นโหมด Dual นะฮะ เป็นแอมสองตัว แล้วก็เอาพวก delay อะไรใส่เข้ามาสักนิดนึง มันจะได้ดูแบบอ่า delay อนาล็อกนะฮะ แทน แทนตัว phaser เพราะผมไม่ค่อยชอบเสียง phaser เท่าไหร่ มันงุ้งงิงงุ้งงิงอ่ะ อ่ะ อันนี้คือเอา delay เข้าไปนะ อ่า ใส่ delay เข้าไปตัวหนึ่งแทน phaser อ่า ตัวนี้มันก็คือเสียง clean อยู่ ถ้าเราปิด return Send Return เป็นเสียง clean อันนี้ผมเปิดสองแอมพร้อมกันนะฮะ แอมที่มีเสียงต่างกัน ตัวหนึ่งเป็น deluxe ตัวหนึ่งเป็นเอ่อแอม twin ถ้าผมปิดโหมด dual มันก็จะกลายเป็นแอมซิงเกิลนะฮะ เราสามารถเลือกแอมแต่ละตัวได้ นะ ถ้าผมเลือกเป็น dual มันก็จะเป็นแอมสองตัวแบบนี้นะ เราก็สามารถเอาออก output ที่ต่างกันได้นะฮะ output ก็คือเป็นช่อง แอล อาร์ ได้นะฮะ แยกกัน เหมือนเรามีแอมสองตัวเล่นคนเดียวได้นะฮะ เสียงมันจะต่างกันนะฮะ ให้มีมิติของเสียงมากขึ้น อ่ะผมเปิด Return เข้าไปนะ วิธีการ พอปิดก็เป็นเสียง clean นะฮะ เปิดก็เป็นเสียงแตก นั่นเองประมาณนี้นะฮะ ที่เราสามารถที่จะ เอาเอฟเฟกต์ก้อนเข้ามาใช้ร่วมกันกับ MultiEffect ได้ด้วยเขามี Send Return เนี่ยเจ๋งมากนะฮะ ก็ทำให้เราแบบ พอเราคิดถึงก้อนเรามีก้อนอยู่แล้วก็เอาก้อนมาผสมกันได้นะฮะ ใช้งานร่วมกันได้นะฮะ ตัวนี้เป็น Metal Zone นะ เอาไว้เป็นโซโล่ก็ได้กับเสียง clean ปกติอะไรก็ได้นะ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการเปิดการใช้งานนั่นเองนะฮะ ที่ผม จัดให้นะฮะสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์อยู่ก็ลองมาเซตของตัวเองตามความต้องการนี้ก็คือเป็นไอเดียเป็น guideline หนึ่งนะฮะ ใครจะผสมเสียงยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ตามความต้องการได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิป การ เอาเอฟเฟกต์ก้อนมาพ่วงเป็น Send Return นะฮะ ก็สามารถใช้กับ GX-100 ได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ เสียงก็ไม่มี drop เลยนะฮะ เราสามารถเพิ่มเสียงได้ตามความต้องการเรา แต่นี้ไม่มีจีไม่มีอะไรนะฮะ เสียงมาปกติมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ